สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ กับคลิปรายวันนะ <laughs> เป็นคลิปความรักรายวัน จะเรียกว่ารายวัน อะ ก็คือ เจ็ด วันนั่นแหละ อันนี้เป็นของวันอาทิตย์ เป็น อี พี แรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมี อี พี ถัดไปหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำดู ลองทำดู อยาก อยากให้ลองเข้ามาดูกันว่า ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็หลายๆท่านที่มีความรู้สึกสงสัยว่าแล้ว แล้วหนูไม่แน่ใจ ถ้าเกิด ถ้าเกิดหลังเที่ยงคืนมาเนี่ย ถือเป็นวันอะไร พี่อยากจะบอกว่าตอนแรกคือหนึ่ง เรา เราคิดว่าเราเป็นคนเกิดวันอะไร เราคิดว่าเราเป็นคนที่ต่าง เราเป็นคนใน เรียกว่าไง ในใบเกิดเรา หลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์มันคือวันจันทร์ใช่ปะ แต่เรามีความรู้สึกว่า แล้วหนูจะต้องดูวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะคะพี่ ดูจากชื่อเราอะ ชื่อเราอะ ชื่อจริงเราอะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อตามพื้นฐานของคนเกิดวันอะไร นั่นแหละ ให้ดูตามอันนั้น อืม อันนี้คือวิธีของพี่เลยนะ ให้ดูตามอันนั้น ลองดูค่ะ ลองดูว่าเราอะเกิดวันไหน เราตั้งชื่อตามวันไหน เพราะแต่ละวันน่ะ เขามีเกณฑ์ในการตั้งชื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราจะรู้ไป ไปสืบจากชื่อเราดู ชื่อเราที่ใช้จริงๆ ชื่อเราอะนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าคลิปของวันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง ยังไม่แน่ใจว่า อี พี ต่อไปจะมีเมื่อไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อน รอ อี พี แรกของเราก่อนนะคะ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์ครับ ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สี่ดาบ สี่ดาบเป็นไพ่ของสถานการณ์ที่อยู่ในที่นิ่งๆเงียบๆ คุณไม่ได้อยากคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณอาจจะรักสงบ และอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ ไม่ได้ทำอะไร รวมถึงความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีอะไรคืบหน้าหรืออะไรเลยด้วยนะคะ สถานการณ์ในอดีตเป็นยังไง ขอดูหน่อย เรื่องคุณของเขาอะ คุณกับเขา อืม ความสัมพันธ์ในบางท่านเนี่ย มันมี มันมีความรู้สึกว่า ถ้าจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วจะต้อง จะต้องคอยมีเวลา มีเวลาไปดูแลไปเทคแคร์ไปทำอะไรกันมากๆอ่ะ ในช่วงนี้อาจจะเลือกที่จะมีความห่างซึ่งกันและกันอยู่ พี่เมย์มองว่าเป็นแบบนั้นนะ บางคนเนี่ย คู่ของคุณ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยอ่ะ ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกับคุณ ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกับคุณ โอกาสจะเจอกันพบเจอกันค่อนข้างยากนะคะ พบเจอกันค่อนข้างยาก บางความสัมพันธ์เนี่ย ไปไปกลับกลับกันหลายรอบ มีการให้โอกาสกัน มีการพักกัน แต่ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอยู่ในพื้นที่คุณ เขาอยู่ในพื้นที่เขา ต่างคนต่างทำงาน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ตัวเอง โฟกัสอยู่แต่กับตัวเอง ใช้ชีวิตประหนึ่งเหมือนคนโสด ประหนึ่งเหมือนคนไม่ได้รู้ รู้สึกหรือรู้จักกัน เป็นแบบนั้น เพราะส่วนหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ยมันมีใครคนหนึ่งเคยพยายามไปแล้วมากๆ แต่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ผลิดอกออกผลในเวลานี้ แต่ดูแล้วมีความคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ แต่ยังคง ไม่ได้ทำอะไรในช่วงที่ผ่านมา ถามว่ามีความรักมีความชอบไหมยังมีนะคะ เอ่อ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ วันอาทิตย์คุณรู้สึกยังไงกับเขา เดี๋ยวลองดูนะคะ High Priestess จากหน้าไพ่แล้วบางท่านก็อาจจะเป็นเคสของความสัมพันธ์ ที่มันบอกใครไม่ได้ก็ได้ มีเรื่องราวมีระยะห่างกันอยู่ บางคนถูกกักไว้ใน friend zone นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลกันไปแล้ว อยู่กันคนละที่ไปแล้ว บางท่านสถานะลดเหลือแค่ คนรู้จัก เพราะว่า คุณอาจจะเคยเจ็บจากเขาคนนี้มามาก แต่ถามว่ายังชอบอยู่ไหม มันก็ยังชอบอยู่ แต่ว่ารู้สึกเหมือนมัน มันน้อยลงแล้วล่ะ จากหน้าไพ่เนี่ย ความรักความชอบที่มีมันน้อยลงแล้ว เพราะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำคุณเจ็บหนักมากๆเลยนะ อืม เจ็บเพราะว่าความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะต้องเข้าไปเป็นรักทางเลือก หรือเจ็บเพราะว่าพอคุณอยู่กับคนคนนี้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลย คุณค่อนข้างอึดอัด คุณค่อนข้างมีความรู้สึกว่าต่อให้คุณสูญเสีย อะไรไปมากสักเท่าไหร่ ลงทุนลงแรงไปขนาดไหนคุณยังอยู่ที่เดิมนะ คุณยังอยู่ที่เดิมกับมันนะคะ อ่ะ แล้วเขาล่ะเขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนวันอาทิตย์ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา Hierophant นะ เจ็ดเหรียญ ห้าไม้เท้า มันมีเรื่อง มันมีเรื่องความทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาจริงๆด้วย แต่เขายังคงมีความปรารถนาดีให้คุณอยู่นะ แต่พี่มองว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงของการพอสความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนเนี่ย พอสความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน เหมือนแบบพักไว้ชั่วครู่ชั่วคราว แต่เขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้สนใจ อะไรเขามากแล้ว คุณอาจจะเริ่มปลงกับความสัมพันธ์แล้ว แล้วอยู่ในพื้นที่นิ่งๆของตัวเองเหมือนอย่างที่ไพ่บอก ตรงนี้แล้วคุณ ตัวเขาเองยังคงรอระยะเวลา การที่ถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้มันอาจจะกลัว หนึ่ง กลัว กลัวคนอื่น เพราะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้าง ค่อนข้างกลัวสายตาของใครหลายๆคนที่มองเข้ามาหาเขาอะ มองเข้ามาหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่คนคนนี้ยังมีความปรารถนาดีให้คุณนะ คู่กรณีของคุณน่ะ เอ่อ แนวโน้มสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยนะคะ อืม หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะของใครคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เหนื่อยมากพอแล้ว ถามว่ายังรักอยู่ไหม มันยังมีความรักอยู่ แต่ว่าเวลานี้คุณยังไม่อยากกลับไปหาเขาอะ คุณยังอยากจะอยู่ในที่คุณแล้วไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพราะรู้สึกว่าถ้ามันต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นนะมันต้องเหนื่อยแน่ๆเลย <laughs> มันต้องเหนื่อยแน่ๆเลย มันต้องไม่ work แน่ๆเลย อะไรแบบนี้นะคะ ไหนดูซิ แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ The Sun Emperor Knight ถือไม้เท้าและไพ่เก้าถ้วย ลักษณะความสัมพันธ์เขาอยากให้มันมีความสุขมากกว่านี้ ถ้า commitment ได้ก็อยาก commitment แหละ แต่ว่าให้มันเป็นลักษณะของการคุยกันแบบผู้ใหญ่ เปิดใจคุยกันให้รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย คุณและเขาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันดีๆมาเมื่อสมัยที่อายุน้อยกว่านี้นะ แต่ว่าณเวลานี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แต่เขาต้องการ ต้องการให้มันมีความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยและมีความสุขกลับมา ถึงว่ามันถึงมีไพ่ง้อขึ้นนะนะ เขาคุยกับคนอื่นไหมคะ สิบถ้วย บางท่านดีกว่าคนที่มี ที่มีครอบครัวแล้ว อันนี้ก็ชัดเจน แต่ในบางท่านเนี่ย บางท่านถ้าไม่ได้มีครอบ ไม่ได้มีครอบครัวไปแล้วนะ คือหมายถึงไม่ได้โสดอะ แต่ถ้าเขาคือคนที่โสดอะ คือคนที่ถนัดอยู่กับคนในครอบครัวตัวเองเลย คุยแต่กับพ่อแม่พี่น้องอะค่ะ คนอื่นๆ ไม่ค่อยอยากคุยสักเท่าไหร่ แล้วหลักๆงานการใดๆที่เขาคุยเนี่ย มันก็เป็นไปเพื่อความมั่งคั่งมั่นคง มั่งคั่งมั่นคง โอเค ของครอบครัวเขาเองด้วย ไม่ได้เพื่อการอย่างอื่นนะ ถ้าคุณกับเขากำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคะ จะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันไหมคะ คนวันอาทิตย์ มีไหมคะ The Chariot อืม เจ็ดไม้เท้า มีไพ่ Empress และมีไพ่ Devil อืม ความสัมพันธ์นี้มันติดอยู่ที่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งบล็อกไปแล้ว แล้วยังคงปิดกั้น ยังคงมองความสัมพันธ์นี้ว่ามันเจ็บมาก แล้วมันก็เป็นพิษเหลือเกิน มันคงไม่สามารถพัฒนาอะไรไปได้ดีกว่านี้ สิ่งที่ฉันจะออกมาได้ แล้วไปได้ดีกว่านี้ มันคือการที่เราจะต้องออกมาจากความสัมพันธ์และอยู่ในพื้นที่ของเรา มันเป็นลักษณะแบบนั้น อาจจะเป็นคนคิดแบบนี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าบางอย่างมันยากเกินไป และอย่างหนึ่งคนคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้คุณมากอะ แล้วที่สำคัญมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้เลยด้วยตัวเองอะ ว่าแบบฉันไม่ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวแน่ๆสำหรับความสัมพันธ์นี้ มันเลยทำให้คุณแบบคุณมองเขาลบๆ อืม แต่คุณรักตัวเองอันนี้ถูกละ แต่คุณอาจจะมองเขาลบ แล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ The World นะ King ถือไม้เท้านะ ไพ่สี่เหรียญ และไพ่แฮงแมน ความสัมพันธ์เนี้ยถึงแม้ว่ามันจะปิดกั้น มันจะห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าเขามีส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้มันเหมือนแฮงไว้อยู่กับที่ แล้วมันไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ย เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ อืม เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าบางอย่างมัน take action ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เขาไม่สามารถทิ้งภาระ หรือทิ้งอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเขาว่ามาได้ เป็นแบบนั้นนะคะ อืม ไพ่อยากแนะนำอะไรความสัมพันธ์นี้จ๊ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรจ๊ะ คิงถ้วย เก้าเหรียญ เจ็ด แล้วไพ่สองถ้วย มันชัดเจนแหละความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่าวันใดวันหนึ่งที่ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีคนใดคนหนึ่งที่โสด แล้วอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เอาเคสแรกก่อน เคสแรกถ้าคนที่มาดูไพ่กองเนี้ย แล้วคุณไม่โสด หรือคู่กรณีคุณไม่โสดอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้มันจะมีโอกาสได้กลับมาพัฒนากันอีกครั้งก็ตอนที่ ความสัมพันธ์ดั้งเดิมของกันและกันจบลงไปแล้ว เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเจริญงอกงามพัฒนาได้ มันต้องเริ่มจากการที่มีใครคนใดคนหนึ่งลดความมั่นใจ ลดความคิดที่บอกว่าฉันสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีอีกคนลงไป แล้วมันถึงจะได้มีโอกาสในการกลับมาพัฒนา เพราะว่ามันมีคนรักอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มีความรักอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ คลิปแรกของวิเมย์ไม่เคยทำไม่เคยอ่านเลยนะ ก็ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวมุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ